สวัสดีครับผมต้น ชาแนล นะครับวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเชื่อม แบบลากยาวนะในตัวถังเนี่ยครับ เป็นถังอ่างซิงค์นะ ก็ จะใช้ไฟประมาณ 25 นะครับ อาร์กอนก็ประมาณ 5ครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือรอยเชื่อมจากที่ผมเชื่อมเมื่อกี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ไฟแค่25นะครับถ้าเกิดจะใช้ไฟสูงกว่านี้นะ ก็ต้องเดินในไวกว่านี้ครับมันจะไม่งั้นมันจะทะลุนะ อันนี้ผมใช้แค่25พอนะครับอาร์กอน5ก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ